สวัสดีค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้ อาจารย์ดูแบบไทยนะคะ ใต้คลิปมีให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเราเองนะคะ ส่วนการดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วอ่านให้เข้าใจก่อนนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน อาจารย์จะดูในลักษณะเหมือนดูดวงส่วนตัวเลยนะคะ ก็คือจะถามแล้วก็หยิบไพ่แล้วตอบให้นะ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ อยากให้เป็นที่ปรึกษาคู่บุญคู่บารมีกันก็ค่อยทักเข้ามาแล้วกันนะคะ อ่าโอเค อันดับแรกนะ ในเดือนนี้อาจารย์ขอดูคุณหน่อยชาวธาตุดินนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวคุณเองค่ะมีความสุขกับครอบครัวญาติพี่น้องบุตรหลานบริวาร บางคนบางท่านเป็นคนที่เป็น single mom single dad หรือเอ่อเคยมีครอบครัว หรืออยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ หรือมีกิจการกับครอบครัวก็ได้ คุณมีความสุขค่ะ คุณสนใจในเรื่องของการพัฒนาชีวิตการเงินการงานให้ประสบความสำเร็จ และตัวคุณเองก็ปิดกั้นในเรื่องของความรัก หรือบุคคลที่สาม หรืออะไรก็ตามที่จะเข้ามามีบทบาทแทรกแซงความสุขของคุณครอบครัวคุณหรือลูกของคุณนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าคุณบล็อกทุกทางจริงๆ ตอนนี้คุณ save หัวใจตัวเอง save ชีวิตตัวเอง save คนที่คุณรักนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคุณควรทำยังไงกับเรื่องความรักในเดือนนี้ไหม คุณเองไม่ไหวค่ะกับความรักที่ไม่จริงใจ ปิดบังซ่อนเร้นไม่ชัดเจน ขอให้มันจบและตายลงตรงนี้ อย่าได้พบ อย่าได้เจออีกเลย คนหลอกลวง คุณไม่ไหวจริงๆที่ผ่านมาแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาทำให้คุณมีทุกข์แทบจะหาสุขไม่ได้เลย คุณก็เลยรู้สึกว่าความสุขที่แท้จริงของคุณคือการอยู่กับลูกกับครอบครัว หรือคุณพ่อคุณแม่บริวารน้องหมาน้องแมวก็ได้นะคะ คุณแบบตัดไฟแต่ต้นลมอ่ะคุณไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยบอกว่าคุณอ่ะไม่เอาแล้วนะคะ คุณไม่อยาก การที่คุณจะไม่เจอคนหลอกลวงหรือใครมาทำร้ายคุณ คือคุณต้องไม่คบใคร แล้วคุณก็จบมันแค่นี้นะคะ ทีนี้อาจารย์ขอดูซิว่าในเดือนนี้นะคะ มีใครเข้ามามีบทบาทเป็นยังไงไหม คุณคนนี้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเขาเองผ่านความผิดหวังเสียใจมา มีโอกาสเป็นชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมสูง ทีนี้อาจารย์ต้องขอพูดก่อนคนที่คุณบล็อกไป คนที่เคยทำร้ายจิตใจคุณ วิบากกรรมนั้นมันคืนกลับไปหาเขานะคะ ทุกยิ่งคุณปิดกั้นพลังงานด้านลบ พลังงานด้านลบนั้นสะท้อนไปหาเขาหรือเธอคนนั้น มันทำให้คนคนนี้เจ็บปวดปางตาย แล้วก็รู้แล้วด้วยว่านี่คือผลกรรมที่ทำไว้กับคุณ ป่วยกายป่วยใจนะคะ เอ่อ ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรนะคะ ตอนนี้ได้แต่โทษตัวเองโกรธตัวเองนะคะ ที่ในตอนนั้นนะคะ มีโอกาสได้เจอคนที่ดีที่ใช่กลับไม่รักษา มาตื่นรู้นะคะ เมื่อตอนที่สายเกินไป หรือถ้าหากว่าเขาไม่ใช่คนที่มีประเด็นกับคุณนะคะ เป็นคนอื่นๆ คนคนนี้นะคะ ปิดกั้นความรักเช่นกัน ตัดขาด เพราะที่ผ่านมาเหมือนได้ชดใช้วิบากกรรมนะ เขาอยากอยู่กับตัวเองนะ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่ทำงานหรือเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงาน พวกเหล็กอลูมิเนียมของแหลม มีดหมอ การผ่าตัดนะคะ ชีวิตคน หมอศัลยแพทย์ หมอนั่นหมอนี่ การแพทย์ทุกรูปแบบ หมอยาเข็มฉีดยานะคะ หรือชิ้นส่วนออโต้พาร์ทต่างๆก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่ดูแล้วจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องอาจสัตวแพทย์ก็ได้ด้วยนะ เกี่ยวข้องกับชีวิตคน การตัดสินใจหรืองานออนไลน์ก็ได้นะคะ ทีนี้อาจารย์ขอดูซิว่านะคะ คนคนนี้นะคะ จะมีบทบาทอะไรกับคุณไหม ถ้าอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน แล้วมีตำแหน่งสูงกว่าคุณ หรือมีตำแหน่งที่จะต้องน่าเกรงใจ ไม่ต้องสูงกว่าก็ได้ เท่ากันก็ได้ หรืออะไรก็ตามยกตัวอย่างเช่นลูกค้า เจ้านาย ผู้บริหาร ครูบาอาจารย์ เจ้าของกิจการที่มาดิวอะ มีผล มีผลเพราะตัวเขาเองจะเอางาน เอาภารกิจ หรือเอาลูกค้า เอาเนื้อหาของงานมาอ้าง เพื่อได้ใกล้ชิดคุณ แต่ความรู้สึกนี้คุณจะอึดอัด เพราะการมาของเขาพลังงานของเขามันดูแน่นหนา ดูอึดอัด ดูกดดัน ดูเคร่งเครียดไปหมด ซึ่งเดิมคุณก็คิดถูกอยู่แล้วว่าการที่คุณอยู่กับญาติพี่น้องครอบครัวลูกหลานน้องหมาน้องแมวเนี่ย มันสุขที่สุดแล้ว มันเป็นตัวของตัวเองที่สุดแล้วนะคะ ไม่ต้องมาระวังว่าใครจะมาหลอกลวง แต่อันเนี้ยนะคะ ไม่จริงๆก็ไม่ได้มาหลอกลวง แต่มาแล้วทำให้คุณเครียด มาเพิ่มความเครียดให้กับคุณ แต่ตัวเขาเองอ่ะอาจจะคิดว่าไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณเครียด เพราะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เป็นคนจริงจัง หรือบางทีคำพูดก็แบบ อืม ตรงแบบทะลุทะลวงถึงหัวใจทะลุ แทงหน้าทะลุหลังเลยคำพูดอะไรเงี้ย คือเป็นคำพูดที่แบบตรงฉินมากเด็ดขาด ฟันฉับอย่างเงี้ยนะคะ เวลาดีลงานนะคะ เอางานเข้ามาเกี่ยวข้องนะ คนนี้มีบทบาทมาก เพราะเขาเป็นคนมีอำนาจวาสนาหรือมี มีตำแหน่ง มีอิทธิพลใน เอ่อ เรียกว่าทรงอิทธิพลในตรงนั้นดีกว่านะคะ อ่ะ ดูซิคนคนนี้เขาจะพูดอะไรกับคุณไหม พูดอะไรความในใจ เขาไม่อยากให้คุณปิดกั้น เขาไม่อยากให้คุณบล็อก เขาไม่อยากให้คุณมองข้ามเขา เขาอยากให้คุณมองเห็นความตั้งใจ หรือมองเห็นเขาอยู่ในสายตาสักนิดนึงก็ยังดี ยกตัวอย่างเช่นตอนมาดูงาน หรือตอนทักหา หรือตอนมาส่อง หรือตอนมาอะไรก็ได้ เขาอยากมีตัวตนในสายตาคุณ มีโอกาสเป็นรักต่างวัยได้ วัยเท่ากันได้ หรือมีความแตกต่างกันมากๆก็ได้นะคะ เอ่อ ตัวเขาเองส่องคุณหนักมาก ยิ่งคุณมีกำแพง เขายิ่งอยากปีนเข้าหา แต่อาจารย์ดูแล้วการเข้าหาคุณไม่ง่าย เพราะคุณตัดไฟแต่ต้นลม คุณปิดกั้นทุกช่องทางนะคะ ถ้าจะต้องทำงาน คุณก็จะคุยแต่เรื่องงาน แต่ถ้าไม่เกี่ยวกับงาน คุณก็ไม่ได้เอาความรู้สึกหรือเอาหัวใจลงไปลงเล่นตรงนั้นนะคะ คนคนนี้จะพยายามสู้เพื่อเข้าหาคุณ ถ้าถามว่ามีอะไรจะบอกไหม เขาอยากให้คุณน่ะให้โอกาสเขา ถ้าก่อนหน้านี้ ถ้าเขามีประเด็น หรือทำให้คุณไม่สบายใจไม่พอใจแล้วเงียบไปแล้วบล็อก บล็อกใจ บล็อกความรู้สึก หรือบล็อกโซเชียลเนี่ย อยากให้คุณปลดบล็อก ถ้าเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลลูกครึ่งต่างประเทศสายอินเตอร์ เขาก็ส่องคุณหนักมาก มีแนวโน้มเป็นคนทางไกลคนละภูมิลำเนากับคุณหรือคนละประเทศกับคุณนะคะ อ่ะทีนี้ขอดูซิว่าคนคนนี้เกื้อกูลคุณไหม ในดวงชะตาเนี่ย เขาเคยผิดหวังเสียใจมาก่อน เขาก็เลยหันหลังให้กับความรัก อาจจะเป็นคนที่เคยจดทะเบียนหมั้นหมายแต่งงานนะคะ มีครอบครัวหรือมีเอกสารทางการสมรส ทีเนี้ยนะคะ ถ้ากรณีที่เขาหย่าแล้วนะ เขาก็อยากทำในสิ่งที่ถูกต้องให้กับคุณ แต่ถ้าเขายังไม่ได้หย่า หรือยังอยู่ในกระบวนการฟ้องร้องแบ่งค่าเลี้ยงดู แบ่งลูกแบ่งทรัพย์สินอะไรกันก็ตามเนี่ย ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะมีความอึดอัดใจ แต่ก็อยากทำในสิ่งที่ถูกต้อง ก็พยายามเก็บความรู้สึกไว้ในใจ ไม่อยากทำให้คุณ เอ่อ เกิดความเสื่อมเสียหรือด่างพร้อย คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดราศีตุลลัคนาราศีตุลได้นะคะ ดูซิเขาคนนี้หรือเธอคนนี้เป็นเนื้อคู่แบบไหนกับคุณ เอ่อ เป็นคู่ที่ต่างฝ่ายต่างเคย เป็นคู่ที่แบบต้องผ่านการเลิกลาหย่าร้างแต่ละฝ่ายมาก่อนนะคะ คุณก็อาจจะผิดหวังมา เขาก็ผิดหวังมา ให้เรียนรู้ถึงรักแท้ รักอย่าง อย่างให้เกียรติ อย่างเห็นคุณค่า รักอย่างไร้เงื่อนไข รักอย่างบริสุทธิ์ใจ เอ่อ เป็นคู่ที่เหมือนกับว่า คู่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ถ้าสมมติว่าได้ ได้ครองคู่กันนะคะ แต่ก็จะเป็นความสุข เป็นคู่ที่ไร้เงื่อนไขนะคะ รักกันด้วยความเมตตา เป็นคู่เมตตาค่ะ มีโอกาสเป็นชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกได้นะคะ หรือเป็นคู่ที่แตกต่าง แต่ลงตัว ในอนาคตถ้าประคับประคองไปได้ ทีนี้อาจารย์เห็นนะว่าเดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนเนาะที่เราดูดวง ความรักในหัวใจเขามีให้กับคุณนะ แต่ว่าปัญหาของเขาในเดือนนี้ก็ควรจะจบนะ ถ้าเขามีปัญหาอะไรก็ตามอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพันธะเก่า ปัญหาหนี้สิน ปัญหางาน หรือเรื่องส่วนตัวอะไรก็ตาม เขาอยากเริ่มต้นกับคุณนะ เขาอยากมีความรักครั้งนี้กับคุณนะคะ เอ่อ อาจารย์ว่าเขารักคุณ รักจนมีความรู้สึกว่าปล่อยวางไม่ได้ ปล่อยผ่านไม่ได้นะคะ ทีนี้อาจารย์ขอดูซิว่า คุณคนนี้นะคะ มีอะไรให้ต้องระวังไหม เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ ต้องทำความรู้จักกับเขาให้มากพอ และให้จริง ระวังในเรื่องของเขามีคนอื่น หรือคนเก่า หรือคนที่ยังคาราคาซังในชีวิต หรือถ้าไม่มีคนคาราคาซังในชีวิต ก็ให้ทำความเข้าใจเรื่องญาติผู้ใหญ่ หรือคนที่เขาเคารพรักนับถือ อาจจะเป็นคุณแม่คุณยายคุณป้า พี่สาว หรือญาติผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจบารมีเป็นที่รู้จัก เข้ามามีบทบาทในการตัดสินใจนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณจะทำความรู้จักกับคนคนนี้ มันไม่ใช่รู้จักแค่เขา มันต้องรู้จักสังคมของเขา หรือรู้เรื่องราวของเขารอบตัว เพราะชีวิตของเขามันไม่ได้มีการตัดสินใจแค่เขา มันมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งผู้หญิงผู้ชาย หรืออาจจะเป็นผู้หญิงผู้หญิงก็ได้ แต่อาจารย์เห็นทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ มันต้องมีการผ่านด่านอะไรบางอย่าง ได้พบได้เจอ ได้เทส ได้พูดคุย คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ได้นะคะ ดูซิว่าแล้วยังไงต่อเขาจะดีกับคุณไหม จะคืบหน้าถึงไหนในเดือนนี้ ตัวเขาเองจะไปจบสิ่งเก่าๆ กรรมเก่า พันธกรรมเก่าเพื่อมาเริ่มกับคุณ ตั้งใจไว้อย่างนั้นนะ ตั้งใจไว้อย่างนั้น ที่ผ่านมาที่เขาเจ็บ เขาทุกข์ทรมาน เขาผิดหวัง เขาโดนหลอก หรืออะไรก็ตามนะ เขาถือว่ามันเป็นเวรกรรม เขาจะจบกรรมนั้นเพื่อมาเริ่มต้นกับคุณ ความตั้งใจเขาเป็นเช่นนั้น คือชีวิตของเขามันหนักหน่วงนะคะ มีวิบากกรรมเยอะ ก็อยู่ที่ว่าคุณจะทำความเข้าใจไหม หรือชีวิตของเขามันรอบตัวไปด้วยผู้คนมากมาย ตัวละครเยอะมาก เยอะแยะไปหมด เหมือนเขามีเจ้ากรรมนายเวรรอบตัวเยอะมาก เจ้ากรรมนายเวรที่มีลมหายใจอะค่ะ คอยเข้ามามีบทบาทในชีวิต หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีภาระเยอะ ต้องเลี้ยงดู ต้องดูแล อาจจะเป็นลูกน้องบริวาร ญาติพี่น้องลูกหลานครอบครัววงตระกูลนะ หรือเป็นธุรกิจก็ได้นะคะอ่ะขอดูสรุปนะ คุณคนนี้นะคะเป็นยังไงกับคุณ อ๋อ ยังไม่สรุปสิ อันนี้สรุปให้ก่อนละกันว่าเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวมีอาจารย์ลืมเรื่องคนเก่าคนใหม่ สรุปก็คือคุณคนนี้นะคะ ที่ผ่านมาเขาไม่ได้สนใจใครเลยนะคะ หรือถ้าเขามีคนเก่าๆ เขาก็จะหันหลังให้กับคนเก่าๆนะคะ แล้วก็จะทำการทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ไม่ให้คุณเป็นคนในความลับ หรือถ้าที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่ในกระบวนการ ไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ และทำให้คุณเสียใจและมีกำแพง เขาจะแก้ไขสิ่งเหล่านั้น แล้วตอบแทนคุณนะคะ แต่อาจจะต้องรอหน่อยสำหรับบางคนบางท่านบางเคส เพราะเรื่องของเขามันไม่เร็วนัก มันรอเวลารอการตัดสินใจ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ได้ เดี๋ยวอาจารย์ขอเทียบนะ ระหว่างคุณคนนี้กับคุณคนอื่นคนใหม่ นะคะ คนที่จะเข้ามาอันไหนมีมีเกณฑ์ชะตาที่ดีกับคุณ คุณคนนี้อาจจะว่าคุณคนนี้ค่อนข้างยาก ภารกิจความยุ่งยาก ดวงความรักเขาไม่ค่อยดี ส่วนคุณคนใหม่จะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลอายุน้อย หรือเป็นคนที่เกิดปีจอ หรือเป็นคนที่รักเด็ก หรือเป็นคนที่รักอิสระ หรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นสาย entertain สายอินฟลูเอนเซอร์อยู่ในสื่อออนไลน์ นะคะ แต่ถามว่า มันจะถูกใจคุณไหม เอาไว้ให้คุณเจอตัวเป็นๆของพวกเขาก่อนดีกว่า อืม เพราะว่าดูแล้วณเวลานี้อาจารย์ว่าสิ่งที่คุณโฟกัสคือเรื่องของตัวเอง เรื่องลูก เรื่องครอบครัวของคุณมันดีกว่า เพราะคนใหม่ๆที่เข้ามามันก็ยัง ยึดถืออะไรมากไม่ได้ สัญชาตญาณของคุณถูกแล้วนะคะ ทีนี้อาจารย์ขอดูคุณหน่อย คุณจะต้องทำยังไงกับคนเหล่านี้ คุณไม่ต้องทำยังไงหรอกค่ะ คุณไปทำงานค่ะนะคะ คุณไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องพยายาม สิ่งที่คุณได้ตัดสินใจได้ plan ไว้ คุณเป็นคนที่มี sense ทั้งเรื่องของวิชาการ หมายถึงทางโลก แล้วก็ในเรื่องของจิตวิญญาณหรือทางธรรม คุณมองออก ให้เชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง อย่าให้จิตตกเด็ดขาดนะคะ เมื่อใดก็ตามที่คุณนะคะ โดนดึงพลังทางใจ โดนความ toxic มากๆ คุณจะเหนื่อย พอเหนื่อยปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกถดถอย ดังนั้นแล้วเนี่ย ขอให้คุณอะ ให้โอกาสตัวเองในการที่จะทำงานทำภารกิจทำโปรเจกต์หรือรับลูกน้องใหม่หรือทำอะไรก็ตาม หรืออยู่กับสิ่งที่คุณรักคุณชอบ สิ่งที่คุณวางแผนที่จะทำให้คุณเลือกตัวเองนะในเดือนนี้นะคะ อ่ะดูซิบทสรุปทั้งหมดทั้งมวลในการสรุปรวมของคุณ สิ่งที่คุณสร้างมาไม่ว่าจะเป็นบุญกุศลภารกิจการงาน มันเพียงแค่รอโอกาส มันอาจจะเป็นในเรื่องของนับจากนี้ไปอีกสามเดือน หรืออย่างเร็วนะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนธันวาคม หรือเดือนเมษายน ซึ่งมันจะมีโอกาสดีๆ ทุกอย่างที่เข้ามาหาคุณในอนาคตค่ะ มันจะมาจากการทำงาน การงานของคุณจะนำมาซึ่งความรักที่มันลงตัวแล้วมาแล้วมารวดเร็วปุบปับ เหมือนคุณไม่ทันตั้งตัวค่ะ คนที่ใช่จะมาในเวลาที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัว คุณอาจกำลังจะคิดเรื่องงานอยู่ ทำงานอยู่ขมักเขม้น แล้วคนคนนี้เข้ามา คุณอาจจะตกใจกลัว ในความกระตือรือร้นหรือมุ่งมั่นของคนคนนี้ แต่ในท้ายที่สุดอะค่ะ คุณจะตัดสินใจได้ แล้วมันจะเป็นโอกาสดีของคุณนะคะ โอเคนะคะ ถ้าฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์ กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อย ว่าเป็นอย่างไรส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลาย ๆ ท่านบริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่างทุกมูลค่าทุกท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูให้ชม หรือท่านใดจะใจดีมีเมตตากับอาจารย์ก็ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ขอพอทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน หากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานเอเนชอบใดขอบังเกิดความสุขสำเร็จ เป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปขอให้มีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังทุกท่าน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ